สวัสดีครับ นักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแทรกภาพและข้อความนะครับ ลงไปในไฟล์วิดีโอนะครับ โดยผ่านโปรแกรม ulead video studio นะครับ ลองมาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียน ก่อนอื่นครับเรามาที่ Gallery นะครับ คลิกซ้ายเลือก Image ครับ เมนู Image นะครับ จากนั้นให้เราไปคลิกที่ Load Image นะครับ เราจะนำภาพเข้ามาเก็บไว้ใน Image ก่อนนะครับ ในการสอนวันนี้ครูจะนำภาพที่เกี่ยวกับอาหารไทยยอดนิยมนะครับเข้าไปนะครับ วิธีการแค่คลิกที่ภาพแล้วก็คลิกปุ่ม Open ครับ เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกครับ เช่นครูจะเอาภาพ ส้มตำแล้วก็ผัดไทย เอาสองภาพนี้สามารถ Mark นะครับ แล้วก็คลิก Open สองภาพมันจะเข้ามานะครับ จากนั้นเราไปคลิกที่ Timeline นะครับตัวด้านล่าง นะครับ จากนั้นเราจะเอาภาพมาใส่ในช่อง video track นะครับ ภาพแรกครับ ต้มยำนะครับเข้ามาใส่ ครับคลิกที่ตัวภาพนะครับ จะเห็นว่าการนำเสนออยู่ที่ 3 วินาที เราต้องการที่จะเพิ่มการนำเสนอในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่ บริเวณที่เรา จะเพิ่มนะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายเพิ่มครับ ในตัวอย่างคุณจะเพิ่มประมาณ 8 วินาที และคลิกที่ตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเวลาในการนำเสนอจะมากขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราอยากจะ นำเสนอให้ภาพดูเหมือนเป็นลักษณะภาพเคลื่อนไหวนะครับ เราจะเพิ่ม เทคนิค Pan and Zoom เข้าไปนะครับ แล้วแต่เราสามารถเลือกรูปแบบการนำเสนอที่เราต้องการได้นะครับ ในกรณียกตัวอย่างเนี่ยกูจะเลือกตัวแรกนะครับ จากนั้นเราทำการ play ดู นะครับ จะมีการซูม เหมือนภาพมีการเคลื่อนไหวได้นะครับทำให้ วิดีโอเราน่าสนใจขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการแทรกข้อความลงไปนะครับ เรามาที่ Title Tag นะครับ ดับเบิลคลิกเลย แล้วก็ดับเบิลคลิกที่หน้าจออีกครั้งหนึ่ง นะครับเราจะสามารถพิมพ์ได้เลย นะครับ เราสามารถเลือกสีนะครับ ได้ตามที่เราต้องการ สามารถเลือกฟอนต์ นะตามที่เราต้องการได้เลยนะ โอเค เรารูปใน Word Art เราสามารถเลือก รูปแบบของฟอนต์เราได้นะว่าจะให้เป็นลักษณะแบบไหนนะ เข้าไปนะครับ เราต้องมาเลือกฟอนต์ใหม่ เสร็จแล้วเราก็ไปดูการเคลื่อนไหวนะครับ ใช้เคลื่อนไหวในรูปแบบไหน P โอเคครับ จากนั้นเราก็จัดวางครับ ในขณะนี้กูจะไปเพิ่มขนาดของตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ ซึ่งว่ายังเล็กไป โอเค จากนั้นการนำเสนอนะครับในส่วนของ ข้อความเนี่ยนะครับ เราสามารถจะขยายได้เลย ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าครูจะเว้นช่องไว้นะครับเวลานำเสนอให้ภาพปรากฏขึ้นก่อนหลังจากนำเสนอข้อความแล้วก็ให้ข้อความหายไปก่อนแต่ภาพยังอยู่นะครับ เช่นครูจะเพลย์ให้ดูนะครับ ภาพมาก่อน เพลย์ ภาพมาก่อนข้อความมา ข้อความจะจบลงก่อน แต่ภาพยังอยู่นะครับ ก็จะสวยงามมากนะครับหลังจากนั้นอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับครูจะ ไปที่ แกลเลอรี่ที่ Image นะครับแล้วเลือกสัก ผัดไทยแล้วกันนะครับเอาล่างใส่ในช่องวิดีโอแท็กนะครับ เหมือนเดิมครับต้องการเพิ่ม เวลา ในส่วนของ วินาทีก็มาคลิกที่ตรงวินาทีแล้วก็ ทำการเพิ่มไป ไปที่ 8 วินาทีนะครับคลิกที่ตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ ใช้เทคนิคครับ Pan and Zoom ครับ ลองเลือกตัวอื่นบ้างนะครับ ได้แบบนี้ซิจะเป็นยังไง ลอง play ดูครับ โอ้โห ในลักษณะนี้นะครับ ครับ หรืออาจจะ custom ก็ได้นะ custom อาจจะซูมให้ เลือก ซูมลงมาข้างล่าง ลอง play ถ้าชอบแล้วก็คลิกปุ่มโอเคนะ ไปที่ ข้อความนะครับ Title Tag นะครับ แล้วมันคลิกนะครับ แล้วมันคลิกที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ พิมพ์ครับ ผัดไทย กุ้งสด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลาก ในรูปแบบนี้เขาจะจำค่าในการนำเสนอของต้มยำกุ้งไว้นะครับ ก็ทำการขยายก่อน ครับเอาลองเพย์ดู แบบนี้ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ การนำเสนอนี้เราก็สามารถไปเลือกที่ นะครับ Animation นะครับ ให้เป็นแบบไหนสมมุติให้เป็นแบบ fly แบบนี้ไหม ลองเพย์ดู ชู แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะลองเพย์ทั้งหมดเลยที่เรา ทำมานะครับ play ต้มยำกุ้ง ครับต่อไปก็ผัดไทย กุ้งสด เสร็จเรียบร้อยครับการแทรกภาพและข้อความลงไปในภาพนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ